ทำไมวันนี้มันรู้สึกหิวๆจังเลย รู้สึกท้องว่างๆออกไปหาอะไรกินดีกว่า เฮ้ยบ้านหลังนั้นมันมีใครไหมเนี่ยบ้านซ้ายมือเนี่ยมีคนอยู่ไหมเนี่ยขอเดินเข้าไปดูหน่อย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
ไม่มีใครอยู่
ไม่มีจริงเหรอ
จริงดิไอหมาเน่า
เปิดประตูให้หน่อย
ไม่เปิด
หนูเอง พี่จำหนูไม่ได้หรอ
ใคร หนูไหน
หนูกล้วยหอมไหมคะ
มีแต่กล้วยตากอะเอาไหม
อ๋อเปิดประตูให้หนูหน่อยจะเปิดไหม
ไม่เปิด
โอ๊ยถ้าไม่เปิดอย่างนี้ หนูใช้กำลังนะ
มาดิหมาเน่า แปลงร่างแปลงร่างเอามาดิมาดิ บ้านพี่แข็งแรงไงน้อง เฮ้ยเฮ้ยเขาทำเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เสร็จหนูนะ
แหละ
เนื้อหอมเนื้อหอมมากเลย
อย่าทำอย่าทำอย่าทำแหละ
อย่างนี้น่าไปนะเนี่ย อร่อยมากเลยนะเนี่ยอวัยวะเนี่ยส่วนเนี้ย อ๋อยังไม่อิ่มเลยเนี่ย ไปหา หมูที่ไหนเพิ่มเนี่ย โอ้ยังไม่อิ่มเลย เอยเดินไปอีกดีกว่าเผื่อเจอหมู อีกตัว เอ้ยอันนี้มันบ้านใครอีกเนี่ย ฮัลโหลคะมีใครอยู่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีได้ไง ทำไมพูดอยู่อ่ะ
ไม่มีเสียงผี
โอ้ยเสียงผีที่ไหน เปิดประตูให้หนูหน่อยเร็วหนูมาหาแล้วเนี่ย
ไม่มีใครอยู่ในบ้าน
ไม่มีได้ไงพูดอยู่นี่ไงคะ
พูดอะไรหูแว่วเปล่า
ไม่ได้หูแววค่ะ
หูแว่วแล้วไอ้หัวโล้น
โอ้ยเรียกหนูอย่างนี้หนูไม่ยอมนะ
อะไรโล้น
หนูก็หอมมาหาไงคะ เปิดประตูให้หน่อยจะเปิดดีๆหรือจะ
ออกมาหาทำไม
ให้ใช้กำลังคะกำลังภายในอะ
ไม่เปิดทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้หัวโล้นคอดำอ้วน
หนูสวยเอาดีๆคุณหนูนับ1 ถึง 3พี่จะเปิดให้หนูไหมคะ
ไม่เปิดหรอกไอ้อ้วน
ถ้าไม่เปิดใช่ไหม ทำไมมันแข็งแรงอย่างเงี้ยนี่ไง
อย่า อย่าอย่าอย่าไอ้อ้วนไอ้อ้วน
อยู่ดีๆนะ
ไอ้อ้วนอย่าอ้วน ขอโทษขอโทษอย่าอย่า
กลับหัวเลย จะยอมดีๆไหม
ไม่ยอมไอ้อ้วน
ตาย ฆ่ามันตาย โอ้ยตายแล้วกินส่วนไหนของร่างกายดีนะ ส่วนตูดหรือส่วนนี้ดี โอ้ยเอาส่วนตูดดีกว่า ทำไมมันเหม็นคาวอย่างนี้เนี่ย โอ้ไม่น่ากินเลย ไปหาลายต่อไปดีกว่า จะมีแถวไหนอีกไหมเนี่ยมันลูกหมูเนี่ย ทำไม กลิ่นคาวอย่างนั้นน่ะ อุ้ยบ้านนี้บ้านใครอีกเนี่ยจะเป็นลูกหมูหรือเปล่า เป็นลูกหมูอีกหรือเปล่า ก๊อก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 
ใครวะ
ฮัลโหล อ๋อหนูเองไง พี่จำหนูไม่ได้ไงคะ
อุ๊ยหมาป่านี่หว่าเขาไม่เปิดประตูให้เจ้าหรอก
โอ้ยข้าไม่ใช่หมาป่าเนี่ยข้าคนสวยของ หนูของเจ้าไง
มาแอบเสียงเลยไอหมาป่าบ้ากาม
หมาป่าบ้ากามที่ไหนจะสวยขนาดนี้หนูน้องต้นหนาวไงคะ
ออกตัวตนของเจ้ามาตัวจริงให้
เจ้าจะเปิดประตูให้หนูหรือไม่คะ
ยังไงก็ไม่เปิดหรอกข้ารู้ว่าเองคือหมาป่า
จะเปิดไม่เปิดให้พูดอีกทีค่ะ
เปิดหรอกไอหมาป่าบ้ากาม
ข้าใช้กำลังแล้วนะถ้าเจ้าไม่เปิดอย่างนี้เฮ้ย โอ้ยคันนี้มันทำไมมัน ประตูมันพังยากจังเลยเนี่ยบ้านหลังนี้มันพังยากจังเลย
ทุบยังไงบ้านข้าก็
เอ้ยทำไมมันพังยากจังเลย
ไม่แตกหรอก
ขำ
พัง
ข้าต้องใช้กำลังขั้นที่สอง โอ้ยลมจะหมด อย่างนี้ไม่ได้ข้าต้องใช้กำลังขั้นสุดท้ายแล้ว ต้องใช้กำลังขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย
อุ๊ยโทษโทษโทษ
เออ อุ้ยมันไม่พังอีกโอ้ย ข้า
ก็ไม่พังหรอก
จะเป็นลมแล้ว
บ้านข้าแข็งแรง